สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอพาประธานหลิงกับอันซีนแทรกคิวค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าสองคนนี้เล่นได้น่ารักมาก เล่นแบบทำเรายิ้มไปด้วยกับพวกเขา ไม่พูดมากค่ะ มาดูเรื่องราวของพวกเขาใน อี พี ที่สองกัน หลังจากที่หลิงเย่พระเอกของเรื่องนะคะ โดนอันซินนางเอกของเรา หลอกลวงและหลอกหลอนเรื่องแมลงสาบที่จะมาไต่ตามตัวตอนกลางคืน ทำเอาคุณพระเอกค่ะนอนไม่หลับกระสับกระส่าย กลัวจนหลอนถึงเช้า นางเอกนะคะ พอเห็นเข้าก็ขำค่ะ แต่สุดท้ายก็สงสารออกไปซื้อยาฉีดแมลงมาฉีดที่ห้องให้ ผู้ชายอะไรขี้ขลาดจริงๆ พอพระเอกได้ยินคำนี้เข้านะคะ ก็เอาคืนด้วยการลงภาพสกรีนในมือถือของเธอ เป็นภาพแมลงสาบไต่ยั่วเยี้ยไปหมดค่ะ ระหว่างที่นางเอกไปทำงานข่าวที่กำลังรายงานอยู่เป็นเรื่องการหายตัวไปของประธานบริษัทนิวเวย์และอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว พระเอกที่ฟังอยู่ถึงกับตกใจค่ะ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ว่าแต่ตกลงเขาไม่ได้ความจำเสื่อมนะคะ อันซีที่กลับมาจากทำงานมาเจอใบประกาศตามหาหมาหาย ก็นึกได้ว่าคนถ่ายรูปของพระเอกไปประกาศหาญาติบ้าง แต่พอพระเอกรู้ว่าเธอจะเอาไปทำอะไรก็ยึดมือถือเธอค่ะ แล้วก็ลบรูปภาพทิ้ง ทำเอานางเอกต้องเข้าไปแย่งคืนมา ก่อนที่จะรู้ตัวว่าเธอและเขาใกล้ชิดกันมากไปแล้ว ต้องมีใครหัวใจเต้นแรงกันบ้างล่ะค่ะ นางเอกนะคะที่เห็นพระเอกไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ก็แปลกใจหวังว่าเขาคงไม่ใช่คนร้ายปลอมตัวมาหลบซ่อน แล้วอยู่ๆไฟก็ดับค่ะ พระเอกสังเกตเห็นว่านางเอกใส่สร้อยข้อมือเก่าๆติดตัวอยู่ตลอด พอถามถึงได้รู้ว่าเป็นของพี่ชายที่ให้เธอไว้คุ้มครองไม่ให้ฝันร้าย พระเอกไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะคะ และด้วยความที่เขาเห็นนางเอกกลัวความมืดก็ใช้ไฟจากมือถือทำเป็นโคมไฟให้เธอ แล้วก็เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้เธอฟัง เป็นเรื่องของพระราชาคนหนึ่งที่มีลูกสามคน วันหนึ่งถึงเวลาที่ต้องหาผู้สืบทอด พระราชาให้ทั้งสามคนต่อสู้กันเอง เพื่อหาผู้ชนะ ลูกคนที่สามยอมแพ้ตั้งแต่ต้นค่ะ เหลือคนที่หนึ่งและสองที่ต้องต่อสู้กันต่อไป จนกระทั่งคนที่หนึ่งกำลังจะแพ้ต่อคนที่สอง แต่อาศัยที่เผลอค่ะทำร้ายคนที่สองกลับจนตัวเองชนะไป นางเอกที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าพระราชาไม่รักลูกคนที่สองเท่าไหร่ ที่ไม่ยอมยื่นมือเข้าไปช่วย นั่นเป็นเพราะลูกคนที่สองเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง พอพระเอกเฉลยนะคะ นางเอกก็เลยเข้าใจ เพราะเธอก็เป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเหมือนกัน เธอเห็นพระเอกทำหน้าตาสงสัยก็รีบปฏิเสธค่ะ บอกแค่ตัวเองพูดเล่นเท่านั้น ที่บ้านตระกูลหลิงผู้ถือหุ้นต่างพากันมากดดันประธานหลิง พ่อของพระเอกให้แต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่แทนหลิงเย่ที่สาบสูญไป แต่ประธานหลิงนะคะ ขอเวลาคิดก่อน ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าทุกคนคิดอะไรอยู่ วันนี้นางเอกมีเรื่องให้หัวร้อนแต่เช้าค่ะ เมื่อพบว่าแปรงสีฟันของเธอที่หายไปเป็นฝีมือของตัวแสบพระเอกอีกแล้วค่ะ การมาอยู่ที่นี่ของเขาทำให้เธอต้องโกหกเพื่อนที่จะมาหาว่าเธอไม่อยู่ แต่ละอย่างที่ต้องทำให้กับพระเอกมีแต่เรื่องเสียเงิน ไหนจะค่าวีลแชร์ที่ร้องขอของเยอรมันอีก ดูแววว่าวันนี้เธอคงจะโชคไม่ค่อยดี ระหว่างที่ไปส่งของเธอเจอกลุ่มเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่ดูถูกว่าเธอเป็นแค่ลูกเลี้ยงของครอบครัวกู้ แล้วยังถูกทอดทิ้งและโดนไล่ออกจากโรงเรียนอีก และเป็นคนที่ไม่มีแม่คอยสั่งสอนนางเอกเก็บอารมณ์ไม่ต่อล้อต่อเถียงแค่สาดเครื่องดื่มใส่อย่างไม่กลัว ใครดีมาเธอก็ดีกลับ ยังดีที่ในกลุ่มนั้นมีคนที่ดีกับเธออยู่หนึ่งคน กู้ซิงเอ๋อค่ะ ทางหลิงเย่นะคะกำลังง่วนกับก๊อกน้ำที่พังจนน้ำพุ่ง เขาทำได้แค่เอาผ้าพันไว้อย่างลวกๆก่อนจะเผลองีบหลับไป ในฝันเขาฝันถึงตอนที่เขาโดนแกล้งจนจมน้ำ ความรู้สึกนั้นยังทรมานเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น จนเขาตกใจตื่นและพบว่ารอบตัวกลายเป็นทะเลสาบไปแล้วค่ะนั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม เมื่อถึงคราวเคราะห์ก็คือคราวเคราะห์ที่มันจะต้องเจอเรื่องที่สุดก่อนถึงจะจบ ค่ะเมื่อนางเอกเข้ามาในบ้านก็นึกว่าอยู่ท่ามกลางทะเลสาบ น้ำเจิ่งไปทั่วบ้าน มันมาจากก๊อกเจ้าปัญหาเธอรู้แต่ฝีมือของใคร นางเอกค่ะปรี๊ดแต่แต่คนต้นเรื่องยังนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาไม่พูดไม่จาเหมือนเคย จนนางเอกนะคะรู้สึกเอะใจ และเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆถึงได้เห็นว่าพระเอกกำลังตัวสั่นอย่างหวาดกลัว หรือเขากลัวน้ำเธอรีบไปหาหูฟังให้เขาฟังเพลงเพื่อสงบสติอารมณ์ สิ่งที่นางเอกทำนะคะทำให้พระเอกรู้สึกอบอุ่น ความหวาดกลัวหายไป และยิ่งเห็นภาพที่นางเอกกำลังง่วนกับเจ้าก๊อกเจ้าปัญหา และยิ้มให้เขาเมื่อซ่อมเสร็จ ความรู้สึกที่มีต่อผู้หญิงคนนี้มันก็เปลี่ยนไป เหมือนเขาจะชอบเธอเข้าแล้ว จากนั้นมาค่ะไม่ว่านางเอกจะทำอะไรนะคะ ก็จะมีสายตาอีกคู่แอบมองอยู่เสมอ ยิ่งเห็นใส่ชุดสั้นนะคะ ก็หวงอยากจะหาผ้าไปปิดให้ อยากให้เธอพึ่งพาเขาบ้างแต่ระดับนางเอกผู้สตรองเบอร์นี้ไม่จำเป็นต้องร้องขอความช่วยเหลือจากใคร เพลงตรงนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อพระเอกไปถอดเฝือกที่โรงพยาบาล เห็นนางเอกคุยกับหมอหนุ่มอยู่นานก็เริ่มออกอาการค่ะ แอบโมเมกับพยาบาลว่านางเอกเป็นแฟนของเขา หวังว่ามันจะรู้ไปถึงหูของหมอด้วย ขากลับค่ะทั้งคู่เดินผ่านสนามกีฬา นางเอกยังโชว์เหนือด้วยการรับลูกบาสได้ด้วยมือเดียว แถมยังชูตได้แม่นอีก มีอะไรที่เธอทำไม่ได้บ้าง อันนี้เธอได้วิชามาจากการส่งของนะคะพระเอกยังเห็นมือเธอเป็นแผลค่ะ ก็เลยทำแผลให้อย่างเอาใจใส่ ทำให้นางเอกอดที่จะแอบยิ้มไม่ได้ วันต่อมาที่ทั้งคู่ออกไปซื้อของกันเต็มไม้เต็มมือนะคะ และเพราะต้องประหยัดทำให้นางเอกไม่อยากจ้างรถกลับบ้านทั้งที่ฝนตกหนัก จนทั้งคู่เปียกปอนไปทั่วหน้า สุดท้ายก็ต้องยอมนั่งรถกลับมาบ้าน เมื่อกลับมาถึงค่ะ พระเอกของเราก็เตรียมถอดเสื้อเตรียมอาบน้ำแล้ว ทำเอานางเอกปิดตาแทบไม่ทัน แถมยังอยากจะแช่น้ำในอ่างอีก เจอหน้าที่นี้เข้าไปนางเอกของเรามีเหรอคะที่จะไม่มโน งานนี้นะคะ เมื่อมีเงินมาล่อค่ะ นางเอกก็ต้องยอมช่วยพาเขาไปแช่น้ำอย่างระมัดระวัง หมายถึงระวังไม่ให้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นค่ะ กว่าจะพาเข้าไปได้นะคะ พอออกมานางเอกก็รู้สึกร้อนวูบไปหมดเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หน้ายังไม่ทันหายร้อน คุณพระเอกก็เรียกให้ไปหยิบผ้าอีกค่ะ คราวนี้ยิ่งต้องระวัง แต่อย่างว่านะคะ ยิ่งระวังก็ยิ่งไม่รอดค่ะ เพราะพระเอกที่เตรียมลุกจากอ่างคว้าไหล่ของนางเอกที่ไม่ทันได้ทันตั้งตัว ทำให้เธอพลาดหงายหลังตกลงไปในอ่างทันที อี พี นี้มาแบบฟาสต์แทร็กค่ะ จะรีบดื่มด่ำความฟินแล้วมาเล่าต่อ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ